ขอฝากช anel ของน้อง DrAut Gamer ด้วยนะครับ เป็นช่องที่เกี่ยวกับเกม Minecraft PE และถ้ามาครับมาหานะครับ สามารถที่จะเข้าไปกด subscribe กันได้นะครับผมนะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะส่วนตอนนี้ก็ไปดูคลิปของผมกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับพบกับรายการชามที่ครับจะทำคลิป Trick and Tip นะฮะในวันนี้จะทำคลิปเซทีนะฮะหลังจากที่มีคนถามมาผมถามว่า พี่ครับพี่ครับพี่เสก iron เอาไข่ Iron Golem มาจากไหนนะผมนะฮะนี่ก็จะมาสอน เอาไข่ Iron Golem กันนะผมนะฮะนะฮะขอเปลี่ยนมุมมองแป๊บนึงนะฮะ นะผม เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนมุมมองอยู่ตรงนี้โอเคเรียบร้อยนะฮะ เจ้าไข่นี้สามารถที่จะเสก Iron Golem ได้ตามที่เราต้องการผมนี้นะฮะแต่จะไม่เสกเยอะนะฮะเดี๋ยวเกมมันจะ lag นั่นเองครับผมนะฮะเมื่อกี้ก็ lag ไป2-3รอบนะผมโอเค เจ้านี่นะฮะ ทำงานกับเจ้าไอ้นี่ด้วยผม dispenser นะผมนะฮะเสกได้ตามปกติผม นี่ผมเสกไอ้ dispenser นะฮะ mob spawner เองก็ได้ผมนี่นะผมเนี่ย lag เลยผมทีเดียว lag เลยเห็นไหมฮะผมเลยไม่อยากเสกเยอะเกินนะฮะนะฮะขอหลบหน่อยขอทำทุบนี้กันทิ้งนะฮะ กูทุบไม่ได้เว้ยหลบหน่อยโอเค นะฮะเดี๋ยวก็จะมาสอนวิธีการเสกกันดีกว่านะผมว่าเจ้านี่มันเสกยังไงครับผมเจ้าไข่เนี่ยผมมันจะเสกยังไงครับผมนะฮะโอเค ก็คือเราใช้ command นะฮะใครเราอาจจะรู้แล้วนะผมนะฮะ นี่จะมาสอนคนที่ไม่รู้นะผมโดยวิธีการใช้ง่ายๆผมก็คือพิมพ์ทับ give นะครับผมนะฮะ give จากนั้นก็ทำทับแล้วก็ทำไปตามด้วยชื่อผู้เล่นนะผมนี่ ThamTvMaster นะผมนะฮะโอเค วันนี้ลิ้นพันกันเหลือเกินนะผมนะฮะ จากนั้นตามด้วยชื่อไอเทมนะฮะเราต้องการ spawner egg spawn egg นะผมนะไอพิมพ์ spawn egg ลงไปผม spawn_egg spawn egg นะผมโอเค จากนั้นนะฮะ จำนวนที่ต้องการนะฮะเอา64แล้วกันนะผมนะฮะโอเค ต่อมาตรงนี้คือ Data นะครับผมสำคัญนะฮะก็คือชนิดของม็อบที่เราไข่ของม็อบขึ้นอยู่กับตรง Data นี่เองนะผมนะฮะ ซึ่ง Data ของ Iron Golem ก็คือ 20 นะผมนะฮะทีนี้ก็กดถัดไปผม นี่ครับผมก็จะมีการให้ไอเทมชื่อพิลึกกึกกือขึ้นมาผมนี่นะครับผม ไอเทมนี้ชื่อว่าไอเทม spawn Iron Golem นะ Empty Iron Golem นะชื่อยาวนะช่างมันนะก็เสก Iron Golem นี่ผม โอเคเสกได้ตามปกตินี่เลยครับผมนะฮะส่วนไอ้นี่นะผมเปลี่ยนชื่อเฉยๆนะฮะไม่มีอะไรเลยนะผมโอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากกด subscribe สวัสดีขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเยี่ยมจุ๊บ